สวัสดีค่ะคุณผู้ชมค่ะ วันนี้น้องกำไลรู้สึกว่าอยากจะกินส้มตำมากเลยนะคะ <laughs> จะได้กินไหมเนี่ยถือแต่สากเห็นไหมคะสากอันนี้เป็นสาก ที่น้องกำไลใช้ตำส้มตำที่บ้านมีหลายสากนะมีหลายสากอุปกรณ์พร้อมมากค่ะ ครกใหญ่ๆไม่มีมีแต่ครกเล็กนะ <laughs> อันนี้ตำกินเองแบบบ้านๆนะคะไม่เหมือนใครนะคะอุปกรณ์ตอนนี้ก็เท่าที่มีก็แล้วกันนะเพราะว่า ไม่ได้ครบเครื่องเหมือนแม่ค้าส้มตำนะคะเอาแบบว่าอยากกินตอนนี้ก็จะตำตอนนี้เลยนะคะเป็นคนที่ไม่ค่อยชอบกระเทียมเท่าไหร่ก็ใส่ไปกลีบเดียวพอนะคะอ่ะตำก่อนนะ ไม่ชอบกระเทียม แต่มันก็จะขาดไม่ได้มันจะขาดรสชาติขาดกลิ่นใช่ไหม จะใส่ไปนิดนึงแล้วก็ตำให้มันแหลกๆให้มันละลายไปเลยกับเครื่องส้มตำนะคะ แล้วก็ วันนี้ไม่มีพริกแห้ง ก็เลยไปงมพริก ต้นในบ้านมานะได้มาหน่อยนึงพริกขี้หนูผสมพริกชี้ฟ้าที่บ้านของกำไลเองนะคะขอเป็นสีแดงแล้วกันเนาะ จะได้สีสวยๆหน่อยนะคะ <laughs> กลัวพริกกระเด็นใส่ตาค่ะเพราะว่าตำไปพูดไปเนาะเดี๋ยวขาดสตินะคะ ส้มตำสูตรพิเศษของกำไลเองนะคะไม่เหมือนใครค่ะ ถั่วฝักยาวค่ะใส่ลงไปนะคะไม่ค่อยชอบเท่าไหร่พอกินได้ ก็จะใส่ให้มันสีสวยๆเหมือนส้มตำคนอื่นเขาอะค่ะ เดี๋ยวมันขาดสีเขียวมันก็จะไม่น่าทานเนาะใส่เข้าไปตำ <laughs> ยังไม่ลืมที่จะหลับตานะ มันต้องอร่อยแน่พวกนี้นะคะ เนื่องจากวันนี้ จะตำปูปลาร้านะคะปกติเขาใช้ปูแสมกันใช่ไหม กำไลไม่มีอะค่ะมีปูนา เนี่ย แล้วขอบอกบ้านกำไลไม่มีปูนานะคะอันนี้เป็นปูนาที่แฟนเพลงน่ารักมากเลยค่ะ FC นะคะ ดองปูนาให้กินค่ะไปจับปูนาให้ดองให้อีกต่างหากนะคะต้องขอบคุณ FC ด้วย เดี๋ยวแกะโชว์สักตัวหนึ่งก็ได้ตอนนี้แกะไว้แล้วในจานนะคะแกะโชว์สักตัวหนึ่ง เอาตัวน้อยๆพอ เอาตัวน้อยๆพออุ๊ยอันนี้ตัวใหญ่เกินนะคะ บอกว่าจะเอาตัวน้อยๆก็หยิบได้แต่ตัวใหญ่ๆนะคะตัวน้อยๆนี่ โชว์นะคะนี่คือ ปูนาค่ะ ปูนาคาเกตัวเล็กซะไม่มี ตัวนี้ต้องเป็นปูกระเทยแน่ๆเลยนะคะท้องก็เป็นแบบนี้นะคะปูกระเทยปูตัวเมียค่ะ อุ้ย มันเหลืองอ๋อยเลยค่ะ <laughs> กำลังเค็มปลาแรมปลาแรมนะคะไม่เค็มเกินดู ปูนาคาเกตัวเล็กซะไม่มีไม่ทิ้งกระดองนะคะมันดีค่ะ เนี่ย เอานมปูออกนะคะนมปูออกเพราะว่าตรงนี้เขาจะเป็นที่ดักของเสียเนาะเดี๋ยวกินแล้วถ่ายท้องนะคะ น่ากินไหมคะ อ่ะถึงไหนละ ถึงใส่ถั่วฝักยาว วันนี้ตำปูปลาร้านะคะ ก็จะไม่หวานมาก แต่ก็ขอใส่นิดนึงก็แล้วกันเป็นคนชอบหวานนะ แต่ตั้งใจจะให้ออกว่าเค็มๆอะค่ะ เค็มๆเปรี้ยวๆ แต่ว่าขอใส่น้ำตาลนิดนึงแล้วกัน น้ำตาลปี๊บไม่มี ใส่น้ำตาลทรายแทนนะคะ จวด ทำกินเองง่ายๆค่ะ พิธีการไม่เยอะนะคะ ถึงไหนละ น้ำตาล ทีนี้ก็ใส่ปลาร้าค่ะ สูตรของกำไรเองนะคะ สูตรของกำไรเอง ปลาร้ายี่ห้ออะไรไม่บอกค่ะ จวดลงไป วันนี้จะกินตำซั่วนะคะ ตำซั่ว ขอแบบว่าน้ำเยอะๆหน่อยก็แล้วกันนะคะ ใส่ปลาร้าลงไปแล้ว ทีนี้ก็มะนาวนะคะ มะนาวก็สวนของกำไรเองค่ะ เลือกลูกเขียวหน่อยก็แล้วกันจะได้หอมๆนะคะ จะไม่ออกเปรี้ยวเยอะเพราะว่าจะตำออกอีสานอีสานตำออกลาวๆนิดนึงนะคะ จวดลงไปค่ะ เฮ้ย ได้กลิ่นมะนาวไหมคะ หอม เนี่ยแค่กลิ่นมะนาวก็หอมละ แล้วก็แต่งเติมสีสันค่ะ แต่งเติมสีสันนะคะ ด้วยการใส่มะนาวแว่นเล็กๆลงไปค่ะ ให้มันดูน่ากินน่ากินนะคะ แล้วเวลาตำก็หอมๆค่ะ อุ้ย แล้วก็ขาดไม่ได้เลยนะคะ สีสัน และความซุปเปอร์นัวจากมะเขือเทศค่ะ น้ำลายไหล กำไรใช้มะเขือเทศ มะเขือเทศที่เขาใช้ตำส้มตำค่ะ มะเขือเทศสีดาใช่ไหมคะ เขาเรียกแบบนี้ป่ะ สีดา ถ้าเป็นราชินีมันจะไม่มีน้ำเนาะ หรือว่าถ้าเป็นมะเขือเทศที่ใส่ข้าวผัดมันก็เลยว่าน้ำมันน้อย เนื้อแข็ง ไม่แซ่บนะคะ รู้ดีเหมือนแม่ค้าส้มตำเลยนะ <laughs> แล้วก็ที่สำคัญคือเราขาดไม่ได้นะคะ คือรสชาติของอูมามิค่ะ อูมามิค่ะ กำไรไม่เคยปฏิเสธเรื่องของรสอูมามินะคะ ใส่ลงไปนะคะ จวด นิดเดียวค่ะ <laughs> นิดเดียวครึ่งช้อนนะ <laughs> อุ้ย กินออกนะคะ เพิ่มสีสันด้วย โพอาแครอมาฟัก นี่ต้องใส่แครอทลงไปนะคะ ไม่ใส่มะละกอค่ะ วันนี้ไม่ได้อยากตำมะละกอนะคะ อยากกินตำขนมจีนซื่อๆค่ะ แล้วก็นี่ค่ะ อีปู อีปู คุณแม่ขาปูน้อยหนีบมือใส่ลงไปค่ะ หักครึ่งซะหน่อยเนาะ จะได้กินง่ายๆนะ อันนี้เห็นไหมคะ มันเหลืองเลยอะเฮ้ย <laughs> ใส่เยอะๆค่ะ ใส่เยอะๆ จะกินเยอะๆเลยนะคะ กระดองมีกี่กระดองใส่ลงไปให้หมด น้ำลายไหลแล้วนะคะ เดี๋ยวเราชิมดูรสชาติดิ เค็มพอเปรี้ยวพอไหม อ๋อย แซ่บอีหลีอีหลอขอน้ำตาลอีกนิด เป็นคนชอบหวาน นิดเดียวจริงๆนี่ค่ะ มันยังไม่พอดีไงคะ เราไม่ใช่แม่ค้า เราไม่ใช่แม่ค้า ชิมแล้วว่าขาดเปรี้ยวอีกนิดนึงใส่ลงไปอีกหน่อยค่ะ โอ้ยพอแล้ว นี่ค่ะ ตำซั่วนะคะกำไรเลือกใช้ขนมจีน พนัสนิคมนะคะเป็นขนมจีนสดเส้นก็จะนุ่มพิเศษค่ะ ขนมจีนของอำเภอพนัสนิคมนะคะดูเส้นก่อนค่ะเส้นละเอียดเห็นไหมคะ เนี่ยค่ะเส้นนุ่มๆนุ่มๆ ไม่ต้องใส่เยอะค่ะเดี๋ยวกินไม่หมดแล้วก็เดี๋ยวมันอืดไม่น่ากินนะคะใส่2จับพอนะคะ อุ้ย <laughs> จะโชว์สีเล็บค่ะ เล็บสวยมากเลยอ่ะไม่มีใครชมชมตัวเองค่ะ เดี๋ยวรอชมนะคะรอชม นั่งตำท่านี้เลยค่ะ อย่าตำแรงนะคะเดี๋ยวเส้นมันแหลก มันจะไม่น่ากินค่ะ ถ้ามันไม่น่ากินมันก็จะไม่แซ่บนะคะเสร็จแล้วค่ะ ดูนะคะจะเทให้เห็นแบบจะๆนะคะจะตักหรือจะเทดี เนี่ย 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 ค่ะค่ะค่ะวิธีตักส้มตำที่เขาบอกว่าตักให้มันสวยๆนะคะ มีวิธีตักส้มตำด้วยนะเขาบอกว่าเราต้องตัก อย่างอื่นขึ้นมาก่อนแล้วเดี๋ยวโรยหน้าด้วยมะเขือเทศเดี๋ยวส้มตำจะน่าทานนะคะรอดูนะคะ ยกขึ้นมาสูงหน่อย มันจะได้เข้ากล้องนะคะ อุ้ยน่าทานมากเลยอ่ะ เป็นไงล่ะฝีมือดีเจ เว้ยน้ำลายไหลนะ รับรองว่าวันนี้ไม่อร่อยคนเดียวแน่ๆค่ะคุณผู้ชมจะต้องอร่อยไปด้วยค่ะ ว้าหน้าตาใช้ได้นะเนี่ย ส้มตำหน้าตาสวยเหมือนดีเจเลยค่ะ เป็นไงบ้างคะคุณผู้ชมคะ เป็นไงบ้างคะ เนี่ยเทน้ำลงไปค่ะครกมะเล็กเทได้ค่ะ จวดว้าย เนี่ยค่ะคุณผู้ชมคะดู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  น่าทานไหมคะเขย่าหน่อย <laughs> มันจะได้ตรงกลางๆน่าทานไหมคะคุณผู้ชมคะถ้าชอบฝากกดไลค์กดติดตามดีเจกำไลพาเบิ่งด้วยนะคะเดี๋ยวน้องกำไลชิมอุปกรณ์มาแล้วตะกี้ลืมหยิบช้อนนะคะมาแล้วค่ะ เห็นไหมเนี่ยฝีมือน้องกำไลอ่ะโอ้ยตำได้น่ากินมากเลยเหมือนร้านขายส้มตำเลยนะคะ <laughs> ชิมก่อนนะคะซดน้ำก่อนค่ะ เสียงรถก็ดังๆเนาะ บ้านติดทางก็เป็นอย่างนี้ค่ะ ซุปเปอร์นัวค่ะ คุณผู้ชมคะ ตำตรงนี้กินตรงนี้เลยค่ะ ไม่ต้องตั้งโต๊ะให้มันยุ่งยากวุ่นวายนะคะ ดูเส้นค่ะ ดูเส้นค่ะ นี่ค่ะ มาทานด้วยกันค่ะ อุ้ย ตำเอง อร่อยเองนักเลงพอ อ้าว อร่อยมาก ตำเองชมตัวเองนะคะ อร่อยมากค่ะ เผ็ดกำลังดีค่ะ โอ้ยเผ็ด <laughs> ปูค่ะ ปูนานะคะ ปูนาดอง แฟนเพลงให้มาค่ะ อร่อยมาก มาค่ะ มากินกันค่ะ มาค่ะ <laughs> น่าเกลียดจริงๆเลยนะดีเจเนี่ย เป็นแบบปูนาตัวเล็กๆอะค่ะ อร่อย <laughs> หมดเลย หมดเลยนะคะ ไม่รักษาความสวยเลยนะคะ <laughs> เป็นแบบธรรมชาติธรรมชาติ อุ๊ย เปลือกมะนาว กินเข้าไปค่ะ เสียงจะได้ใสๆ เป็นดีเจเสียงใสนะคะ เปรี้ยว